สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปของเสี่ยเอกครับผม ไปติดตามกันได้เลยครับ
เกียบหกหางเอียง
ครับ
เตรียมหก รวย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 
<laughs>
ต้นน้ำตกว่าน้ำตกพานรวยว่าแม่นวะ
สวยงามครับ มาถวายปู่นะครับผม
น้ำไหลมาเทมาเลขที่998
โอ้เย็นเย็นดีหลายแบบนี้
ไหลมาเทมาเนาะ
ถ้าไปยืนเมื่อวาน ย่างไก่แล้วยังกลับมา
ยังหาปลาหาหยังไม่ง่าย
หลายอย่างมันคือไปดี
หาปลาพ่อไม่ง่าย
หาปลาทอดมา
เอาดอกไม้ดอกไม้มาใส่ดอกไม้มาใส่ข้างขา
เราไปวิทยาพันธ์
ดอกไม้มาใส่ข้างขาเห็นไหมขาหู้หน่อยๆเห็นไหม
บ้านต่างเลยเนาะ
มากเนี่ยเนาะ
ดอกไม้มาใส่
เนี่ยดอกไม้ใส่หันหลังก็ให้เราใส่
โอ้คัดเลย
ดอกหน้าตาบ้านนี้หนังโป๊
เย็นก็มีน้ำ
นี่น้ำก็เย็นแล้วมั้ง น้ำตกนะครับ โอ้เย็นมากเลยครับผม หอปู่จะได้เย็นเย็น เงินจะได้ไหลมาเทมาเหมือนน้ำครับผม
ยินดีต้อนรับ
สวยงามเดี๋ยวบ้างเทิงเลยครับมันนี่มังซุบอยู่ เห็นป่ะ มังซุบมันน่ะ นี่อยู่มังซุบมันน่ะข้างหลังน่ะ ว่างลงเลยซื้อ เมียนว่างเลยซื้อ เมียน
ร่างกายคือ
ว่างเลยซื้อ นี่แหละสวยงามบัดนี้โอ้ขาดยินดีต้อนรับ
ขาดยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับหอปู่ชีปะขาว
ไม่ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับหอปู่ชีปะขาว 998 ครับผม สวยงามเลยครับ
หล่อต้องอ่านแต่สี คือแล้วเราค่ะ
มันอยู่มหันละเพิ่นร่างมหันละ
ไป
นี่เสียจวนนะครับผม <laughs> สวยงามเลยโอ้เขาอะไร
ไป
ครับแล้วครับ <laughs> สวยหลายแบบนี้โอ้ ครับ ครับ ถูกหวยทุกคน <laughs> นี่ก็จะเป็นรถเสียจวนนะครับผม 4652 นะครับผม นี่ก็เป็นทะเบียนรถของเสี่ยเอก 225 นะครับผม
ราคาน้ำตกนี่
ว่านนี่เด้อ
ฝากอีหยังล่ะแม่ครู
อันนี้ นางสาวยังอ่านให้เพิ่นแหน่เพิ่นฝากเรื่อง
มันติดซื้ออยู่
อาหารการกินอันนี้ผลไม้
จากเชียงรายถือจิตนะ
คุณสุธิดา คุณสุธิดาร่วมจิตเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พัสดุคุณแม่ครูได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อ
ราคานี่บ่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่นี่
โอ้ยังไม่เปิด
แล้วก็มีส้มโอ กับบักซีดาเพิ่นฝากมาร่วม
ฝากมาทางพัสดุเนาะค่ะแม่ครู
พร้อมกับเงิน300 บาทถวายปู่ว่าซั่น
ค่ะค่ะ ของฝากจากเชียงรายถึงแล้วเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นว่าบ่ถือว่าเป็นหยังเด้อปู่เด้อว่าซั่นศรัทธาปู่คือเก่าอยากทำบุญร่วมคือเก่าว่าซั่นว่า นี่ล่ะ เพิ่นมาฝาก
นั่นน่ะแกเลยไม่
เอาบ่แก่เด้นี่ นี่ล่ะเพิ่นฮอดมื้อวานนี่ค่ะ
ค่ะ
อยากร่วมทำบุญนำว่าซั่นบ่ทันได้โชคดอกว่าซั่น เพิ่นก็ฝากมาร่วมนำ พร้อมกับปัจจัย
ค่ะ
300 บาท นี่ล่ะค่ะ สวยงามเลยเนาะ
มันเป็นพายังไงแม่ครู
มันคือผ้าขาวม้าเนาะ
ผ้าแพร่ ผ้าแพร่
ผ้าแพรไว้ทำมัดเอวพ่อปู <laughs> งามเนาะสีงาม
ค่ะ
สีงามสวยงาม
สวยค่ะเอาไว้ปูมันแอลขี้ สิงหมูบ่
<laughs> คืออะไรล่ะเนาะขี้สิงหมูเพิ่นนะ สิคือเยอะล่ะ นี่เราได้รับแล้วเพิ่นฝากมา เพิ่นใส่ลังมา
อืมค่ะ
ผาดคือบ่นี่ปู
อืม
ผาดลอง
งามงาม
งามนะคะ
ผาดแล้ว
อืมแค่นี้แหละ
งามอยู่แล้วเนาะเขาก็
งามงามงามค่ะ
กระเป๋าเพิ่นก็ฝากกระเป๋า FC ฝากมาได้เรียกใบใส่กระเป๋าก็ได้
เขากับ FC ฝากมากค่ะถึงแล้วเนาะค่ะเนาะ มันว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสอาทิตย์ปั๊บ
เออ
สุดกับเสาร์อาทิตย์
สุดก็ได้เปลี่ยนอยู่บ่เศร้าสุดก็ได้
ค่ะ
มื้อนี้อันเอก
เอา
ค่ะ
เพิ่นเอานั้นมาเนาะเพิ่นเขา
ผ้ามีว่าไหมคะ
เอานั้นมาถวายผู้น้ำตกที่เขาน้ำตกให้เนาะ
ครับ กับ FC ร่วมมา
ทั้ง
ครับผม
ค่ะ
FC ของเอกแหละเขารวมมา
ครับ
มันกลัว ที่อมพระนำหยังเนาะเพราะว่าแต่น้ำตกพารวยฟ้ารวยอย่างนี้มันเป็นหยัง
เกี่ยวกันบ่เนาะแม่ครู
มันจะมาคือว่าจะโดนแล้วเนาะบัดนี้
เกี่ยวกันบ่ ค่ะ
บัดได้มาได้ขี้พอได้บัด
โอ้ค่ะ พอเพิ่นบอกว่าหลายมือแล้วดิ
เพิ่นบอกมาหลายแล้วว่าน้ำตกพารวยน้ำตกพารวยเพิ่นถ่วงฝนยามใด
ค่ะ
ฝนพารวยบ่แม่นน้ำตกพารวยเนาะน้ำตกพารวยปูระวังสิเนาะ
ก็เลยเอาไปตั้งช่องไม้ซะ
ไปตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อซะบัดนี้
ครับ
สาธุสาธุสาธุ ว่า ลองอีกอันว่าคัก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 
อืม
ว่าคัก เอา พญานาคน้อยก็ดีใจที่ได้เห็นหน้า ว่าคัก ก็ทำท่าตั้งมือเช้านี่
จังทายท่านผู้ชม
เห็นหน้าเห็นว่า
นี่น้ำจะได้เนาะปู
เห็นว่าเห็นว่า
ไปหาแต่เมื่อคืนปู
เห็นว่า มันก็มีหน้า
อืม
พญานาคก็มีหน้า
ค่ะ
ว่าจะปิ่งได้พญานาค พญานาคกับมึงเห็นว่าคุณท่านน้องแม่แม่
อืม
มาชันนักอะไรกระเดียที่เช่าชันกับว่าเช่าอยากเล่นน้ำว่า
โอ้ยอยากเล่นน้ำ
แกเอาพอดิให้เขาเล่นได้ที่พ่อขอเล่น ขอเล่นได้ ว่าจะเล่นดีแค่ว่า ไปเล่นแล้วไปเช่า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 ชักชัก คุณอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะ ไปไหนวะ คุณ
อืม
ว่าดีใจไรว่าฉัน
<laughs> ดีใจเลย
ดีใจไร ไอ้น้ำก้อนก็เอามาหายว่าฉัน คือไปเล่นน้ำแล้วพอแล้วว่าฉัน ไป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  จังชันละ จังชันว่าเช่าร้อย ร้อยเรื่องนี้ละ ถ้าจังรักกับว่าเช่าร้อย มาพอมาเกินเห็นน้ำว่าไร คนดีใจไรหาว่าไร
อืม
น้ำตก น้ำตกพารวย
อืม
จะรวยบาทนี่
อืม
น้ำตกอะไรมากเลย ไอ้นั่งหลายนางพันจอดพอว่าถอยถอย บาทถอยลง เบิ้งแล้วก็นั่งไปจอดพอว่าถอย ถอยมาเบิ้งเออถอยมาเบิ้ง เท่าไหร่ราคา ราคาจักบาทนั่งหลาไปถาม6,900ว่าฉันว่า
อืม อืม
จอดเบิ้ง ทงกระใช้ทงกระชัด เอาว่าเอาเอาว่าเอา ว่าได้เอาหรอกว่า
ท่านเอาดอก
งานกายเธอ กลับมาถามอีก เขาเคยจังไหนเนาะว่าจังไม่นานไหนว่าท่านไปถามเขาอีนั่งล่ะ เอ้า ว่างกันเด้อ ว่างกันเด้อว่าท่าน ว่าเอาว่าได้เด้อว่าเอาว่าได้เด้อพอหาดิ
อืม
พ่อเห็นพ่ออยากได้ว่าอ่ะพ่อว่าจะถามพ่อพ่อกะว่าเอาทางไหนเอาทางไหนว่าได้ยินเฉย
อืม
เอาทางไหนเอาทางไหนพ่อ
อืม
ว่าเอากระตา บักเสี่ยเอกเอามาคือเก่า บักเสี่ยเอกเอาอีนางกองคอ
ครับ
พ่อว่าให้อีนางกองคอ ก็ได้สัตว์ตัว วันนี้ถือว่าได้ขั้นพ่ออยากได้ อะไรอยากได้อยากได้ ก็ได้หมด บ้านนี่ล่ะพ่ออะไรก็อยากได้พ่อก็อยากได้ เออพ่ออยากได้ ลูกก็อยากได้คือกันว่าท่านว่า เอออันไหน พ่ออยากได้พ่อก็ได้หมดแล้วแต่ว่าอันลูกอยากได้ว่าท่านได้แล้วพ่อว่าท่าน มาจากที่ไหน เออลูกหลานก็ได้เนาะมาท่านพ่อไทยว่า อยากได้นี่พ่อว่าท่าน ชื่อให้แล้วแล้วพ่อ บาทนึงใช้จังไรเนาะน้ำตกมาเด่นคักเท่าไหร่ น้ำตกเด้งเด่นเด้ง
จ้า จ้าเย็น
เด้งคักเด่นแน่เนาะ
จ้า
ร้อยดิ้งดิ้งดิ้งพุ่น พญานาค พญานาคร้อยเหรียญน้ำท้องท้องโตน้อยๆน่ะนะ ร้อยเหรียญดิ้งดิ้งเห็นปะให้เบิ้งได้ว่าเชีย ร้อยอยู่หันหลัง ร้อยเหรียญดีใจหลายน้ำตกไหลลงมาไหลลงมาว่าใช่ ม้วนนี่ล่ะ เป็นความสุขหลายเป็นว่าพญานาคขาตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย
ปวดข้าวสันปัววันนี้ว่าจะสิไปซื้อถวายออกจากในเราเศร้าปวดไหม
นั่นก็พญานาคขาทั้งหมดเช้า
จองขัง
อีนางนาคน้อยว่าจักมันอีหยังดอกร้อยมาหยังดอกว่าหูอย่างนั้นว่าผ่าน ว่าหูตัวหูไปไป เห็นว่านาคน้อยไปเรียนนาคแล้ว เรียนแล้วจะให้โชคให้หมานวะ พญานาคน้อย ได้รู้ว่าใช่คือได้รู้ดอก ได้รู้ได้รู้ได้รู้พญานาคน้อยดีใจร้ายใจเลยนะป้าโทษมาเด่นคักเด่นแน่นี่แหละ เขาว่าเด่นขึ้นมาตก น้ำตกก็เลยพาคนรวย เป็นหยังกังที่รวยว่าไทย รวยงอหนังกับพ่อ มันเกี่ยวกับหนังกับน้ำตกเกี่ยวฉันตัวว่าเกี่ยวจังไหน เป็นแล้วที่ว่าเกี่ยวกับน้ำตกมันก็ต้องเกี่ยวฉันตัว มีของดีอยู่หันเด้อ มีของดีอยู่หันเด้อ ต้องน้ำตกนั่นแหละมีของดีอยู่น้ำตกเด้อ
อืม อืม
ตาดีได้ ตาร้ายเสีย
อืม
หูจักบอกอีนางกองกอย หูจักบอกอีนางกองกอย อีนางนาคน้อย พร้อมหรือยัง ขั้นพร้อมแล้วเอาน้ำบักพร้าวมา
<laughs> กำลังงง
ว่ามันพร้อมสีแดงนี่
คันไปละคัน
เอา ขั้นพร้อมแล้วเอาน้ำบักพร้าวมา ฟังทางว่าฟังแต่น้ำตกเอาน้ำบักพร้าวได้ถือว่าอะไรกิน ใช้เต็มเองว่าไม่ปิงว่า ว่าไม่ปิงว่าผ่าให้ว่าไม่ปิงว่าผ่า ไม่แต่พญานาคมาผ่า
อืม
เอ้าเห็นว่าเพราะว่าในน้ำมีปิงว่าท่าน เอ้าวันนี้ใช้ปิงเองว่าไม่ปิงมาผ่าที่บ้านไม่แต่พญานาคว่าดิ
บ่มีปิงบ่
พญานาคนั้นว่าไม่เก็บว่าละพาไม่สักตัวว่าไม่เก็บจังไหนคันว่าไม่เก็บเขาก็ถือเอามาพญานาค พญานาคอันนี้เก็บเรียนก็หาจักเรียนก็หาจักองค์พระจักโตพอ เบิ่งคักคักคันว่าพอเบิ่งจักโตเนาะพญานาค พญานาคร้อยถึงมากด้วย สององค์ พญานาคสององค์ แต่ไม่องค์ใหญ่หรือ
มีเกต
พญานาคทองโตน้อยๆของโตร้อยถึงด้วย
มีเกตนำ
อยากเล่นไหนเอาเล่นเข้าไปเล่นเข้าไป พ่อใจร้ายว่าท่าน เห็นนางว่าแบบดีใจร้าย เล่นหนังอีนางกองกอถือเฮ็ดหนัง
อัน FC จ้ะปู
ไอ้ที่เฮ็ดหนัง
ถวายเงินจ้ะปู
เอาหลามา
จ้ะ
เขียนชื่อเขาไปล่ะ
จ้า
ตาถึงเราเงาขาดขาดมาเงาได้ขาด อ่านไหวปั๊ม
ปูเป่าให้ก็ได้จ้ะ
มหาจะอ่าน พ่อลูกให้ลูกให้ หมานหมานเฮงเฮงรวยรวย ข้าขายหงายมือ ให้ร่ำให้รวยแล้วลูกเด้อ ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาว่าไปหยังถึงมือพ่อแบบ ได้รับแล้วนะลูกเด้อว่าอ่านชื่อเสียงเรียงน้ำพ่อกะหูจักจะบอกแค่อธิษฐานจิตพ่อกะหูแล้วเด้อลูกเด้อ
จ้า
เอาให้จะเริ่มจะเริ่มนะลูกเด้อ ผู้เจ็บผู้เป็นผู้ป่วยก็ให้ช่วงให้ครับ เออเป็นผู้ป่วยดูได้ยังไงก็ได้ ไม่ได้ชื่อนี่เป็นผู้ป่วยคือเด้อ
จ้าปู
อืม
ผู้เจ็บผู้เป็นนะลูกเนาะ เกี่ยวกับท้อง โรคท้องก็ไม่แล้วลูกเด้อ
จ้า
เอาให้ช่วงให้เช่าแล้วลูกเด้อมากินมาทานน้ำพอให้ช่วงให้เช่า เออ เออว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง ว่าตายหรอกว่าตายหรอกเอออธิษฐานจิตเอาแล้วลูกเด้อ ให้อธิษฐานจิตนั่ง
จ้า
ว่าตายแล้ว แต่จังไรกับว่าตาย พญานาคเล่นน้ำแล้วไปเนาะ พญานาคเล่นน้ำผมรักพญานาคเล่นน้ำนะ
จ้าปู
น้ำพญานาคเล่นน้ำ สององค์ พญานาคเล่นน้ำสององค์ เล่นฮอดโดนบ่ละพอ เท่าเล่นง่ายบ่ละพอ บ่เท่าง่าย เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเด้อ เล่นน้ำไปเรื่อยๆไหม
จ้า
ฮอดถึงแดดบ่ละพอฮอด เล่นไปฮอดด้วย เล่นน้ำไปฮอดถึงแดดพญานาคไหม
คู่หน้าคู่หลังล่ะปู่
มันเป็นคู่ถัดกว่า มันเป็นคู่นี่พญานาค รอดิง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 ถือได้ถึงทั้งทั้งกับคือถือว่าได้ค่ะมันถือโต๊ะ ร้อยลงข้างล่างเลย ร้อยเลยรู้อ่างข้างล่างน่ะแหละ ร้อยเลย ถามว่าร้อยคู่กันบ่ ว่าคู่นี่ ว่าคู่กันเด้อ ร้อยนับกันแต่ว่าว่าเป็นคู่นี่ ว่าเป็นคู่เด้อ ร้อยไผ่ร้อยมันดูดิ
แยกกันอยู่นะปูเนาะ
ร้อยสวนทาง
ร้อยไผ่ร้อยมันว่าแม่มาร้อยน้ำว่าแม่มาร้อยเฮี้ยงกันไปน้ำกันได้
จ้า
ร้อยน้ำกันดูแต่ว่าไปเขาร้อยทางดูแต่ลูกก็ พญานาค ต้องมีเจ็ด มีเจ็ดแล้วก็ลงเล่นน้ำพญานาคต้องเล่นน้ำท้ององค์
มีเกียรติเอาไว้ข้างหลัง
เจ็ดก็ต้องเอาไว้ข้างหลังสิ
17
เอาไว้ข้างหน้าบ่ได้ดอก เจ็ดเอาไว้ข้างหลัง น้ำก็เอาไว้ข้างหน้าทันที มันจะถือร้อยได้
จ้า
เอาน้ำไว้ข้างหน้ามันจะถือร้อยได้ พญานาคท้ององค์ร้อยเลย นะ นั่นแหละที่อยากได้น้ำตกมา อยากมาให้เขาเลยมาให้เบิ้ง เล่นน้ำให้เบิ้งพญานาคเล่นน้ำให้เบิ้งหูจักว่า ไปเบิ้งไปไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง ไปเบิ้งไปเบิ้งพญานาคลอยน้ำเด้อ เดี๋ยวนี้ก็ลอยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ลอยเดี๋ยวนี้
จ้าปู
พญานาคลอยน้ำเด้อ เออพักกันไปเบิ้งเนาะ
ครับ
ดีแล้วดอก ใดูพออ่ะทั้งงานเราพอ หอปูทิ้งมาขาวได้ที่
อืม
9 9 8แรงเราพอ
98
ชงก็ใช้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 แรงเราพอชงก็ใช้ชงก็ใช้พ่อเขาว่าโหเข้าไป พ่อกระชงก็ใช้คือเก่า โอ้ละเนาะ
อืม
คือเก่า
อื
ว่าคือเก่า
ม
69
โอละนอคือเก่า โอละนอไม่เปลี่ยนแปลง
ครับผม
ขีดไต
คำว่าโอละนอไม่เปลี่ยนแปลง
ครับผม
ถ้าโอละนอภาษาไทยว่าจากไหนโอละนอเก่า
ขีดไต
นกมวนดูสิ อีนั่งก็แต่หาว่าใครถือได้แล้ว ใครถือได้แล้ว ว่าไปแล้วว่าใช่ว่า อีนั่งแต่เมื่อว่าว่าครึ่งหง อีนั่งแต่เมื่อโอละนอเก้าหง ว่าจะไปว่าจังทัน มันถือลงได้จังไรพอว่า ไปโอละนอจะได้ไปห้องคือเก้าหง ว่าฉันว่าแล้วเนาะ เขาก็ว่าโอละนอเก้า โอละนอเก้ามันก็ลงจังถือมันก็มวนก็กันแม่นว่า
ครับ
ไม่ให้ไปโอละนอดันขึ้นว่านี่ บ้านเนี่ยเขาว่าผ้าให้จะไปหาให้ ดันขึ้นดันขึ้นว่าดันลงเลย
อืม
คำว่าโอละนอเก้า
ดันขึ้น
จังถือมวนก็กันจังว่าหลาย เห็นน้ำตกเราถ้าอ่อนร้ายพ่ออยากโอละนอใช่ผู้หลัก โอละนอมวนดูสิ มวนบ่
อืม
มวนก็เก่าเลยนะ ให้ก็เสียงเก่า แต่ว่าคล้ายๆกันเลย คล้ายกับเสียงโกนบักขุนทึก
อืม
บักขุนทึกโกนบักที่แรก แต่ ว่าไง ก้อนบักที่สอง แม่งช่ำ บักเนี่ยโอ้ละนอ มามวนกับเสียงโกน
อืม
แต่ว่า เจ้าวังเดียวกัน
เรื่องหมองเดียวกัน
อืม
ว่าเจ้าวังเดียวกัน โอละนอกับโกนเขาว่าเอาไว้คึกขนาด
ครับผม
เอาพิจารณาต้องพิจารณาชอบ พิจารณา ต้องพิจารณาแล้วเสียงโกนกับเสียงโอละนอ แต่ว่า มันอยู่คนละอย่างรู้อันนึงเสียงโกนอันนึงเสียงรัง แต่ว่าเขาเพิ่งหายไประดับเสียงบางเดียวกัน เรื่องบางเดียวกัน โปรดวิจารณญาณในการรับช
กำลังสินอนรับปู
ม โปรดขี่จักรยานในการรับชม ผู้ลังคน โปรดจูงจักรยานในการรับชมเพราะว่าถูกมันขาด คือละคนถูกขาดกันไหม มาว่าจังทันพ่อ ว่าฉันตัวอีนางนกเจี๊ยบ165ผ้าว่ามา นางนกเจี๊ยบ165ชาแนล โปรดวิจารณญาณในการรับชมมาฉันมาจังทีดิ
อืม
ว่าเทียบไปเปิดเบิ่งเราเด้ออีนางนกเจี๊ยบที่เขียนไว้ว่า เจี๊ยบ165ชาแนล มาฉัน พออ่านออกหมดนั่นละ เพราะว่าคือท่านสมัยใจคือหุ่นจักแท้หุ่นจักกันภาษาฝรั่ง ฮัลโหล How are you ว่าจังไหนล่ะ เขาว่าจังทัน หาวังดู ว่าภาษาฝรั่งเนาะ ฮัลโหลหาวังดู ว่าเขาว่า พอแล้วยิ่งเขาว่าได้จักแปลว่าจังไหน มันหัวจักคือกัน ของอีนั่งนกเจี๊ยบเขาเขียนไว้ชักก็ เขียนไว้ว่าโปรดวิจารณญาณในการรับชมบาทันบา เขียนชื่อเจ้าของคือพ่อ เขียนเลขใช้พ่อ เฮ็ดมาคือบาทคือเมียเขาเอา มาหาแห่งหนังว่าเฮ็ดไทยนั่น
เออใส่ตัวได้ละปู
มาหาแห่งมาหาแห่งม้วนทื่นเขาว่า
ใส่ตัวได้ละปู เอาตัวได้ใส่เลย
อันนี้นั่งนกเจี๊ยบกันนะคือเขียนเลขใช่ไหม เจี๊ยบ165ชาแนล มาทางว่า โปรดวิจารณญาณในการรับชมมาทันเราจังที่ที่ละ เราเขียนง่ายๆว่าจังไหนค่ะ โปรดวิจารณญาณในการรับชม มาที่เขามาว่าเป็นตาได้ อ๋อมาว่าเป็นตาได้ที่นั่งนกเจี๊ยบ ว่าคือบ้านเขา แตงโมลูกเตอมาเด้อกับว่าเด็กนั่นนี่ ดาพาด้วยนั่นกับว่าน้ำพ้นพาด้วยกับว่าน้ำแต่ว่าอีนั่งนกเจี๊ยบว่าคือบ้านคือเมียเขาเจี๊ยบ165ชาแล้วว่าฉัน มาว่าคือเขาอ่ะ มันแปลกกว่าเขานะ คิดว่ามันแปลกว่าแบบ
อืม
นั่นน่ะเขาเรียกว่าโปรดวิจารณญาณในการรับชม
โอ้บอกปู
เขาได้บอกว่าจังทันนี้
เขาเลยบอกอะไรสั่น
นั่นน่ะมันว่าคือกันแม่นวะ
จ้าปู
นั่นน่ะเบิ้งเอาพิจารณาเอา
เสียเอกเดี๋ยวปู
บักเสียเอก บักเสียเอกพารวย บักเสียเอกห้ามพาถูกเด้อ ไอ้มันโถงคือโถงเสียงนะเด้อบักเสี่ยเอกว่ากัน มาว่าตามทัน เป็นหยังจังถือว่ารวยเป็นหยังจังถือว่ารวยว่าทันว่า เขาแล้วหนักเก็บเขียนอายุไกลๆงานได้เป็นหยังถือว่ารวยว่าทันว่า มีพญานาคก็ต้องมีเด็ก แม่นบ่
จ้าปู
ครับ
เอานั่นน่ะ พิจารณาเอา แม่นบ่อีนางนกเจี๊ยบเป่าถือที่หลัง แม่นบ่เป่าถือก็
จ้า
เขาบอกว่าพิจารณาก่อนที่ชื่อ พิจารณาก่อนที่ตัดสินใจ พิจารณาก่อนที่นอนหลับทับสิ เพราะฉะนั้นจำไว้อีนางนาคน้อยเข้าใจบ่ เข้าใจแล้วชอบแล้วก็เปลี่ยน
เนาะ
ชอบแล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยนอยู่บ่ปูมัน
ว่าจะเกี่ยวกัน เขาหาช้านะว่าเกี่ยวกันชอบหรือยังชอบแล้วเปลี่ยน เขาโทรศัพท์บอกกันเนาะ
จ้า
ชอบแล้วเปลี่ยน คันว่าชอบเปลี่ยนมาพอ คันว่าชอบบ่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าคันชอบแล้วเปลี่ยน ชอบแล้วเปลี่ยนถ้ายังไม่ชอบไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่ายังไม่เข้าใจ เข้าใจยากขึ้นหลังได้ปัญหาพอ จังน้อยก็เฉลยจังน้อยก็เฉลยแต่ว่ามือนี้คือสิได้เบิ่งน้ำตกไปพังๆดูน้ำตกไปพังๆ
แล้วสิไปซื้อดอกไม้มาแต่งให้งามๆปู
ดีคือกันเด้
จ้า
เด่นหูเด่นตา นั่งสูบยาห้วนห้วนเอาขาขึ้นห่างกันเลย ว่าที่เขาน้ำตกไหลแล้วว่าวิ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 ไปที่เขาว่ามีความสุขแท้ ไหลลงมาวิวิวิ เลขที่เท่าไหร่พ่อบ้าน ว่าเกี่ยวกัน
เราบ่เกี่ยวกันนะ
จ้า
ว่าเกี่ยวกัน หอพอคือหอพอนะ
จ้า
น้ำตกก็คือน้ำตก ไม่เกี่ยวกัน เครื่องประดับประดาบารมี รู้จักไหมนางรักน้อย รู้จักแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก นั่งอยู่ซื่อๆนั่นแหละ นั่งอยู่ซื่อๆรู้จักไหม เดี๋ยวจะไม่ชอบเอง คักวะ หมดไปแล้วถาม หมดแล้วก็พากันไปเล่นน้ำตก
เล่นน้ำเนาะ
ครับ
ไปเล่นน้ำตกค่ะ
ครับ
เอาหายก็เองไม่แห้งแล้วลูก
บ่ให้จักรักแน่บ่ปู
อันไหนก็
บ่ให้ไปซ่อมมือจักรักแน่บ่ปู
เอาไปชอบมึงแรงว่ะตีไปเธอ ชอบปานมวย ได้ชอบว่าทางคือได้ชอบไหม
อยากไปหยิบนะดิปูอย่างนี้ลอตเตอรี่นี่
เอาไปยึดได้ไหมให้ชอบได้ไหมพ่อ
ครับผม
ได้ไหม เอาบ่บ่อะไรพ่อว่าชอบนักอะไรพ่อ
ครับผม
เอาบ่บ่อะไรพ่อ เอาแต่ข้างล่างก็ได้แบบพ่อบ่บ่
ครับผม
เอานักเนาะว่าท่านพ่อใจดีนิ่ง
ครับผม
เพราะว่ามีน้ำตกเย็นๆมีน้ำตกเย็นๆได้ลงเล่นน้ำท้ององ พญานาคได้ลอยน้ำสององค์ นั่นแหละเขาว่ามันดี เอาบอกเขาพอ ไม่ต้องเอาหนัก ไม่ต้องเอาหนัก มันเบาๆเอา เดี๋ยวก็ได้ เอาพญานาคนั่นละ
ครับผม
เอาพญานาคลอยน้ำนั่นละ ได้แค่นั้นพญานาคลอยน้ำให้ถามอีกแล้วเก๊ที่มองทางข้างหน้าคือทางหลังเก๊ที่ทางหน้าทางหลังเก๊ทางหลังทางหลังว่าดีๆแล้วพอมันยังไม่ขึ้นหน่อยได้พอ มาสิเข้ามาถอเร็วแท้พอถึงเอาท่าน กูเราคนอยากจะพอเท่าเบาเนาะเอาว่าเบาดีๆพอ
อยู่
เออ
มันดูไทยพอมันดูไทยพอ
พญานาคอยู่เทิงอยู่ข้างล่างอะปู
พญานาคไปทุกข้างล่างถัดว่า
อืม
ลอยทั้งทั้งมาขัดตกตายขัดตัว
อืม
พญานาคลอยทั้งทั้งขัดตกตายขัดตัว ก็เอาลอยเด้งเด้งอยู่ข้างล่าง พญานาคพอเอาเก็บไปทางไหนเอาไว้ทางหลังไว้ทางหลังหลังเก็บเอาไว้ทางหลังไว้ทางหน้าเราได้
อืม
เอาไว้ทางหลังเอาไว้ทางหลัง พญานาค มีเกล็ด ลงได้น้ำสององค์แค่นั้นจบ
ครับผม
แค่นั้นจบ
อืม
คักไว้
ค่ะ
คักไว้
ครับผม
สุดยอดนะปู
เอาคักไป คักแต่ไปเห็นน้ำต่อ
จ้ะ
เอา แล้วเห็นไม่แห้งนะลูกเด้อไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่ลาภ
ครับ ครับฝากติดตามช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป เด็ดๆจากเสี่ยเอกครับผม